โอเคก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะผมก็วันนี้ผม EUSTIONz นะผมก็วันนี้เรากันในเกมของ Deepwoken นะผมก็ในวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมนะมาดูกิจกรรมเกี่ยวกับเจ้าวัน Halloween ของ Deepwoken กันนั่นเองนะครับก็กิจกรรมวัน Halloween ของเกม Deepwoken ก็ไม่มีอะไรมากครับผมก็เป็นการใส่หน้ากากนะผมวัน Halloween แล้วก็ไปหลอก เอ็น พี ซี นะผมเพื่อเก็บจอยนะผมเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปดูนะผมว่าทำยังไงบ้างนะครับโอเคนะผมอย่างแรกนะผมท่านผู้ชมต้องมาที่เมืองวีจิวนะผมหรือเป็นเมืองเกิดเอ่อเป็น safe house อีกอีกอีกเมืองนึงนะผมนี่เป็น safe house อันนี้นะผมคิดว่าท่านผู้ชมน่าจะมาเป็นนะเป็น <laughs> นะผมเป็นเมืองวีจิวอะผมไม่รู้จะอธิบายยังไงดีนะผมเออ พอท่านผู้ชมมาที่เมืองวีจิวเสร็จแล้วนะผมก็ให้มาตรงที่หน้า safe house นี้นะผมแล้วก็ให้เราวิ่งไปฝั่งนี้นะผมนี่วิ่งเข้าไปด้านในนี้เลยนะผมแล้วก็เราจะต้องไปที่หลังเป็นเป็นหลังเมืองวีจิวนะผมที่มันจะมีเป็นพวกอ่าของขายฝึกเวทขายนะผมเออประมาณนี้นะโอเคก็ซึ่งก็ไม่อยู่อยู่ไม่ไกลมากนะผมก็วิ่งตามไปเลยก็ถึงก็ถึงแล้วนะผม โอเคนะผมตรงนี้นะผมนี่ท่านผู้ชมก็จะเห็นสังเกตเห็นนะเป็นอ่าฟักทองนะผมตรงนี้นะผมที่อยู่อ่าข้างๆไอ้ร้านขายขายที่ฝึกเวทอ่ะเออก็นะผมให้ท่านผู้ชมนะคุยกับเจ้าฟักทองนี้ไปเลยนะผม นี่นะผมพอเราคุยเสร็จแล้วนะผมมันจะพาเรา warp ไปอีกที่นะครับผมนี่มันจะพาเรามา warp ที่ปราสาทอ่าเป็นปราสาทกิจกรรมของ Halloween นะครับผม ก็ท่านผู้ชมนะวิ่งเนี่ยผมวิ่งวิ่งขวามาแล้วก็เข้าตรงนี้มานะครับผม ตรงนี้ด้านในก็จะมีเป็นเอ่อเป็นเหมือนเป็นโบสถ์นะครับตรงนี้เป็นโบสถ์อ่าแล้วก็จะมีเป็นอ่า เผ่าไลท์โบนนะครับยืนอยู่นะครับผมแล้วก็ให้เราคุยนะผม พอท่านผู้ชมนะคุยรอบแรกนะผมมันจะขึ้นเป็นข้อความมาให้นะเป็นข้อความว่าให้เรานะครับไปหาอ่า ของนะผมสามอย่างนะที่เขาต้องให้เราไปหานะผมซึ่งของสามอย่างนี้นะผมสามารถไปหาได้ตามกล่องเกาะของอีลิเซียนะครับ Lower Erisia แล้วก็เป็นเกาะของ Song Seeker นะผมซึ่ง Lower Erisia ก็จะเป็นเกาะ bandit นะผมที่หลายๆคนเข้าใจกันนะครับผมแล้วก็ส่วน Song Seeker จะเป็นเกาะที่มันจะมีอ่าเป็นมอนที่จะมีเป็นพวกใช้ธาตุนะครับเออซึ่งนะผมของสามอย่างนะก็จะมี ตามนี้นะผมก็คือเป็น shell นะผม shell stock อันนี้นะผมนี่เป็นหอยเป็นอ่าเป็นเปลือกหอยนะผมแล้วก็เป็นอ่าไฟลิงนะผมอันนี้นะผมจะเป็นอ่ามันเป็นนาฬิกาทรายมั้งไม่รู้นะผมเป็นอะไรก็ช่างมันเถอะครับผมก็แล้วจะมีอีกอย่างหนึ่งเป็น paper นะผมอะไรสักอย่างนะเป็นเหมือนกระดาษสีทองประมาณนี้นะผมพอเราครบสามอย่างเสร็จแล้วก็ให้เรามาคุยกับ เอ็น พี ซี ตัวนี้อีกรอบหนึ่งนะครับผมเราจะได้เป็นอ่าทางด้านของหน้ากากอันนี้มานะผมนี่ให้เรากดใส่ได้นะผมซึ่งหน้ากากอันนี้นะผมจะมีอ่าเป็นสามรูปแบบนะผมจะเป็นเป็นหน้าของ Mudskipper หน้าของเอ่อไพแมดอนแล้วก็เป็นหน้าของ โอ ดี บี แอล นะผมอันนี้ผมก็ได้เป็นหน้ากากของ Mudskipper นะเฮ้ยอันนี้มันแก้ bug ก็ดีกว่าพอผมตอนแรกมันยังไม่แก้ bug เลยนะเออ Mudskipper ยังเป็นแบบหน้า <laughs> มันยังแทงเข้าไปอ่ะแบบครึ่งหน้าอยู่เลยซึ่งนะผมเมื่อเราใส่หน้ากากอันนี้เสร็จแล้วนะผมแล้วก็สามารถที่จะไปหลอก เอ็น พี ซี ได้นะผมซึ่งการหลอกหลอกยังไงนะผมก็ให้ท่านผู้ชมนะผมอ่า อันนี้ผมเหมือน เอ็น พี ซี พวกนี้ผมหลอกไปหมดแล้วมั้งผมกดหลอกไปหมดแล้วนะผมซึ่งถ้าท่านผู้ชมหลอกมันก็จะเป็นจอยมานะผมซึ่งจอยนะผมใน ในกิจกรรมรอบนี้นะผมผมจะให้ท่านผู้ชมไปดูนะผมจอยนะผม นี่ผมมันจะเขาจะเรียกอันนี้ว่าจอยนะผมเป็นการหลอกคนนะผมเออเป็นการหลอกแบบพวก เอ็น พี ซี นะผมนี่เป็นจอยนะผมซึ่งหนึ่งคนก็จะนับเป็นหนึ่งจอยนะครับผมไม่มีเบิ้ลนะครับไม่มีเบิ้ลนะครับก็หนึ่งคนก็เป็นหนึ่งจอยเลยนะผมนี่ ถ้าเราหลอกประมาณได้ประมาณ สิบห้า คนนะก็จะได้ แลกเอ่อเป็นทางด้านของ Void Feather ก็ได้นะผมหรือว่าจะแลก Deep Gem ก็ได้นะครับสองอย่างนี้นะผมแล้วก็จะมีเอ่อหลายๆอย่างนะครับแบบนี้นะผมเต็มเลยนะครับนี่เห็นไหม เต็มเลยนะครับแล้วจะไอ้เจ้า Void Feather อันนี้นะผมก็อย่างที่คลิปที่แล้วที่ผมเคยทำไปนะเป็นโอดของ โอ ดับเบิลยู แอล นะผมหรือว่าโอด White Shape Vision Shaper เองนะผมก็สามารถที่จะไปทำได้นะผมถ้าผู้ชมแลกอันนี้ไปนะผมแล้วก็จะมีทางด้านของ Deep Gem นะผมซึ่ง Deep Gem ก็จะเป็นรูปแบบหน้าตาประมาณ แบบนี้นะเอ้ยไม่ใช่แบบนี้ดิอ่ะเป็นแบบนี้นะผมนี่เป็นอันนี้เป็น Wind Gem นะผมแล้วอันนี้เป็น Signia Gem นะผมแล้วก็จะมีอีก gem อีกหลายรูปแบบหลายชนิดเลยนะผมก็ มันจะสุ่มเอ่อทุก gem ที่มีในเกมเลยนะผมอันนี้แล้วก็สุ่มได้เรื่อยๆนะผมคือไม่จำกัดนะผมสุ่มไปได้เรื่อยๆนะผมถ้าท่านผู้ชมแบบมีจอยแบบมาปั๊มเรื่อยๆก็ได้ปั๊มได้นะผมแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นแบบ อ่าของเป็นหมวก limited นะผมหมวก limited edition นะผมซึ่งผมแลกอันนี้มานะผมห้าสิบจอยนะผมนี่ก็นะผมนี่จะมีหมวกหลายชนิดเลยนะผมซึ่งผมแลกอันนี้มาแล้วแล้วก็อันนี้จะเป็นวาเลนนะผมนี่วาเลนผมเอ่อ โอเคนะผมก็ วาเลนนะผมอันนี้ ซึ่งสามารถที่จะแลกได้นะผมใช้เจ็ดสิบจอยนะผมอันนี้นะผมผมกดใช้มาแล้วนะผมจะเป็นทางด้านแบบนี้นะผมนี่ นี่เห็นไหมการแบบเปลี่ยนจุดเด่นลักษณะจุดเด่นของเผ่านะของเรานะผมนี่ของผมก็จะเป็นเผ่าเกรโมนะนี่เป็นเกรโมก็ก็จะเป็นแบบนี้นะผม อันนี้ผมไม่รู้นะผมว่าอ่าหนึ่งสล็อตนะผมคือแบบถ้าถ้าเรามาทำรอบนึงแล้วมันจะมันได้แค่หนึ่งสล็อตหรือเปล่าผมน่าจะผมว่ามันน่าจะได้แค่หนึ่งสล็อตนะผมเออ ก็น่าต้องน่าจะไปซ้ำทำซ้ำแยกกันเนาะโอเค อ่ะเดี๋ยวเรากลับมาที่เรื่องอ่าทางด้านของการหลอกนะผมซึ่งการหลอกนะผม เอ็น พี ซี นะผมเราจะสามารถหลอก เอ็น พี ซี ที่มันไม่ขยับนะผมซึ่งเป็น เอ็น พี ซี ที่เราแบบเราคุยแบบโง่ๆครับเอ่ออย่างเช่น เอ็น พี ซี ตัว ตัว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  ตัวนี้นะผม เอ็น พี ซี ขายตัวนี้นะผมนี่เราสามารถหลอกได้นะแต่ว่าอันนี้ผมหลอกไปแล้วนะมันต้องรอ cooldown อีกหนึ่งชั่วโมงนะครับเพื่อจะหลอกได้อีกรอบนึงนะโอเคเข้าใจตรงกันนะซึ่งนะผมแต่ว่าเออ เอ็น พี ซี ที่มันเป็นพวกแบบจำพวกขายของไอ้พวกนี้นะผมก็ทั้ง map นะจะนับเป็นตัวเดียวกันทั้งหมดเลยนะครับผมเราไม่สามารถที่จะไปแบบ ไปหลอกไอตัวขายของซ้ำในเกาะอื่นได้นะผมคือมันจะนับเป็นหนึ่งตัวนะครับผมผมจะลองกลับไปที่ Void Heart นะผมเพื่อที่จะไปหลอกให้ท่านผู้ชมดูนะครับผมว่ามันจะเป็นรูปแบบยังไงนะครับผม ก็นะท่านผู้ชมก็อย่าลืมใส่หน้ากากด้วยนะผมใส่หน้ากากก่อนหลอกด้วยนะนี่ใส่หน้ากากกด E นะผมเราสามารถกด E ได้นะผมหลอกแบบ เอ็น พี ซี ที่เราไม่เคยหลอกนะนี่เฮ้ยยังจะหลอกในแบบนี้นะผมแล้วก็จะขึ้นข้อความโง่ๆมาแล้วเราจะได้เป็นหนึ่งจอยมานะผมนี่หนึ่งจอยแล้วนะอันนี้เราจะหลอก เอ็น พี ซี ตัวนี้ต่อ นี่นี่ครับผมแล้วก็ได้เป็นสองจอยแล้วตอนนี้นะผม ก็เป็นประมาณนี้นะผมวิธีการเล่นกิจกรรมนะผมก็หนึ่งจอย หนึ่งจอยก็ถ้าเก็บสะสมไปเรื่อยแล้วก็สามารถที่ไปแลกของได้นะผมประมาณนี้นะครับผมในครั้งนี้ก็เป็นอัปเดตของกิจกรรม Halloween นั่นเองนะผมก็กิจกรรมนี้สามารถที่อยู่ได้อีกสองสัปดาห์นะผมนับแต่นับตั้งแต่อัปเดตนะผมคือถ้าท่านท่านผู้ชมยังไม่ได้ทำอะไรพวกนี้นะผมก็ผมแนะนำให้รีบไปทำนะเพราะว่าของมัน limited นะครับเออมัน limited นะแล้วก็มันสามารถแลก Deep Gem ได้ด้วยซึ่ง Deep Gem นี่มีประโยชน์มากนะผมสามารถไปทำชุดอะไรพวกนี้ได้แล้วก็สามารถใส่ skill แบบ skill เสริมเพิ่มความแข็งแกร่งของตัวละครเราให้ได้นะครับผมและคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะผมก็ถ้าผมพูดอะไรเร็วไปนะผมถ้าท่านผู้ชมมีคำถามคอมเมนต์ไว้ในล่างคลิปนี้ได้นะผมโอเคนะผมผมขอไปพักก่อนแล้วนะผมเจ็บคอมากครับไม่ไหวแล้วนะผมบ๊ายบายครับผมเจอกันคลิปหน้าครับ